ขอดีทุกก็ต้องขอความแสดความยีอีกครงนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับอสอบถามคุณครับผมครับาอครับครับก็ก็น่าจะ ก็ค่อยๆดีดีข no. ึ้นแล้วกันครับแล้วก็เออครับคงแค่นี้แหละวมั้งครับผมมึงแข็งแอะไรเพิ่มฉันไม่รูกเออก็รู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวบ้างครับเป็นบางวันเหมือนแบบบางบางคืนรู้สึกว่าเฮ้ยหลับไปเออเราเหมือนได้หลับเยอะนะแต่จริงตื่นขึ้นมาเพิ่งนอนไปได้สองสามชั่วโมงแล้วก็เออก็แปลกดีครับผมมีขออนุญาตย้อนกลับถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับกับอาการกับอาการป่วยของคุณแม่ ครับก็จริงๆคือตามที่ทุกคนได้เห็นโพสเนาะก็จะมีเหมือนว่าคุณแม่เขาจะเป็นมะเร็งมา,าหลายเป็น10ปีแล้วครับแต่ว่าก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติมาเรื่อยๆครับผมก็ยังหัวเราะอะไรทานอาหารได้ปกติครับผมแต่ว่าเหมือนเหมือนสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็กระทันหันนิดนึงซึ่งอันเนี้ยเรายังไม่รู้รายละเอียดขนาดนั้นเพราะว่า ลชนสูตรแ,แ,แบบละเอียดยัง,ย,งยังไม่ออกครับผมแต่ว่าเหมือนเอาง่ายคือเหมือนวันที่เกิดเหตุคุณแม่มีอาการไ <c oughs> อแล้วมีอาเจียนแล้วมีเลือดปนค่อนข้างเยอะแล้วก็เลยเาพาคุณแม่ไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วเหมือนกับสัญญาณทีะจรก็หายไปอย่างนี้ครับแล้วก็ก็เหมือนปั๊มแล้วก็เหมือนมีชีพจรแล้วก็ปั๊มอีกประมาณ นั่นแหละครแล้วสุดท้ายเหมือนชิปไปจรไม่เต้นเกินสามสินาทีคุณหมอก็เลยบอกว่าเออเนี่ยมันก็คือต่อให้ต่อให้มีปฏิหารก็อาจจะไม่ได้สามารถใช้ชีวิตปกติต่อมาได้อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เลยจบที่ตรงนั้นครับคือคุณแม่ไม่มีอาการบุงชี้มาก่อนหน้านี้เลยว่าจะเกิดอาการซักหนักหรือว่าอะไรเช่เรียกว่าพอพอตัวผม หรือว่าตัวครอบครัวไม่ไม่ใช่หมอเราก็ไม่ไม่แน่ใจอะไรกันครับแต่ว่าโดยโดยทั่วไปแล้วทุกๆวันเนี้ยคุณแม่ก็จะมีอาการไออยู่บ้างอยู่แล้วเรื่อยๆครับผมแต่ว่าวันเกิดเหตุที่มีอาการอาเจียนเป็นเลือดปนจานวนเยอะเนี่ยอันนี้ครั้งแรกจริงๆแล้วเราก็ไม่เคยเห็นเหตุการณ์นี้มาก่อนแล้วแล้วแต่ว่าไปเดินทางไปถึงโรงพยาบาลก็ใช้เวลาไม่ได้ส่วนตัวคิดว่าไม่ได้นานขนาดนั้นแล้วกันครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็เราเราก็ยังไม่รู้รายละเรอียด อ,อันนั้นเป็นลายของคุณพ่อครับไม่ไม่ไม่ใช่ลายของผมเองเหมือนเหมือนตอนนั้นคุณพ่อน่าจะอยู่อยู่บ้านครับตัวผมเพิ่งเพ,พ,พิ่งเสร็จงานจากงานอีเวนต์ในในช่วงเวลานั้นก็วันนั้นยังเจอใช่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 เราพี่ง้องกันดูแลจิตใจกันยังไงบ้างไปอ๋อก็จริงๆผมว่ามันจริงๆตอนนี้ยังยังไม่ถึงขั้นเรียกว่าดูดูแลกั <laughs> นครับนีบ่เปยนวะ่าแบบ พอเป็นเรื่องจัดงานนู่นนี่นั่นมันก็เอาต้องทําสิ่งนี้ให้ให้มันทะลุมันเดีไม่ใช่ตรเนียเอาให้มันเสร็จสําเร็จก่อนครับครับผมครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปเศร้าอะไรกันเดี๋ยวเดี๋ยวก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติครับกำลังใจเยอะมากโอ้ใช่ใช่ใช่ครับขอบคุณทุกทุกคนมากครับที่มาให้กําลังใจแล้วก็ทุกทุกคนที่มาร่วมบุญกันนะครับเยอะเยอะแยะมากๆจริงๆครับผมแล้วก็ และแน่นอนก็ต้องขอบคุณทางพี่แอฟแล้วก็ครอบครัวด้วยจริงๆเพราะว่าจริงๆพี่แอฟช่วยเยอะมากๆครับผมแล้วก็มันก็เลยทําให้มันรับรับลื่นกว่ากว่าที่กว่าที่คิดเยอะเลยครับทุกคนที่สังเกตว่าหลายคนแม่เราว่าแม่เราดูแลคนกอนข้า <c oughs> ใช่<ค>ใช่เป็นและปิดบวกใส่ใจทุกคนเราทุกสิ่งเลยใช่ก็จริงๆจริงๆต้องบอกว่าทุกๆอย่างมันก็ มีผลลัพธ์ออกมาให้ให้เห็นเป็นรูปธรรมอยู่แล้วครับว่าคุณแม่ดูแลเทคแคร์ทุกคนดีขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกําลังใจทุกคนที่มอบให้ตอนที่มางานหรือว่าพวงหลีดต,ต่างๆที่บางทีเราโอ้เราไม่ไม่คาดคิดว่าเฮ้ยเรารู้จักกับบุคคลเหล่านี้ด้วยหรอหรือว่า,าทุกทุกคนที่มาร่วมบุญอะไรเนี้ยครับไม่ว่าจะเป็นสแน็คบล็อกหรือว่าเครื่องดื่มหรือว่าอาหารใดๆก็แล้วแต่รหรือว่าทุกทุกคนที่มาเป็นเจ้าภาพให้ ครับคนในครอบครัวมีเหตมาให้ครับอันนั้นอันนั้นก็อันนั้นก็อนนกแอบเสะใจนิดนึงแต่ว่าก็เราเราก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ appreciate มากๆครับมันก็เป็นวันเกิดแรกเนาะที่ที่ไม่มีคุณแม่มันก็อาจจะแบบยังไม่ชินเท่าไหร่แต่ก็ครับก็ขอบคุณทุกๆก,กำลังใจที่ส่งเข้ามาครับตังต้งใจจะทำอะไรอย่างนี้หรือเปล่ายังยังยังไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสิบสี่มิถุนาวันวันเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันเกิดคุณแม่ก็ยังเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับทางที่บ้านอีกทีว่าจะทําอะไรครับสำหรับดูแลผู้ป่วยที่ทางโรงพยายังมีอะไรที่คุณแม่เป็นห่วงน้องๆอและครอบครัวอยู่ไหมครับโอ้ไม่ไม่ทราบไม่ทราบเลยเหมือนกันแบบก็ไม่เคยพูดอะไรก่อนนะนั่นไม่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 แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องรอให้งานนี้มันผ่านไปก่อนแล้ว คือเพราะว่าบางบางบางเมสเซจที่ที่เราไม่เคยได้ยินจากปากคุณแม่เลยบางทีก็จะได้รับมาจากคนที่เราคนที่คุณแม่รู้จักโดยที่เราบางทีไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยแต่ว่าเขาเข้ามาพูดกับเราอะไรเงี้ยเออว่าคุณแม่เออดีใจกับเรามากเลยหน้อะไรเงี้ยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างผมผมไม่ไม่ได้มีทนะ็อปออฟเดะเลย บลายสามปลายสามเป็นต้นไปครับส่วนส่วนช่งชวงเช้ามันจะเปิดเหมือนกับพิธีสําหรับครอบครัวอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ๆๆใช่หจานี้เราตั้งใจจะรือไม่ไอจ๋อครับจริงจริงจริงๆมันแล้วแต่ความความเชื่อคนเนาะแต่เท่าที่ปรึกษารอบๆข้างมารู้สึกว่าส่วนตัวครอบครัวผมแล้วกันจะจะไม่อาจจะไม่ได้เก็บไว้ครับผมน่าจะปล่อยปล่อยแล้วปล่อยปล่อยเลย ครับเพราะว่าบางบางทีมันเป็นเรื่องของแบบกลัวดูแลหมายถึงว่าคือเราอ่ะดูแลดีแล้วแต่แบบบางทีเก็บไว้นานๆมีลูกมีหลานบางทีก็อาจจะไม่ได้แบบดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วบางทีมันมีความเชื่อที่ว่าแบบเก็บไว้แล้วบางทีเขาจะคุณแม่จะไม่ได้ไปเกิสดสู่สู่สุส่ปติอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือทางทางครอบครัวผมความเอ่อข้อสรุปก็คือคิดว่าไม่ไม่น่าเก็บไว้ครับผมใช่ใช่ อ๋อไม่ไม่ไม่ได้มีคําสอนอะไรครับคือพอ่พอครัวพ่อครัวผมจะไม่ได้แบบจะจะไม่ใช่แบบอย่างนั้นนะเห mm. มืนอนว่าคือเราก็ปรึกษากันทุกเรื่องจริงแล้วบางทีมันเยอะมากจนผมไม่ไม่สามารถพินพอยได้ว่ามันเป็นคําสอนที่จดจำอะไรเงี้ยบางเพราะว่าเพราะว่าคุณพอ่อคุณแม่ผมนี่ก็คือคุยได้ทุกเรื่องจริงแล้วกเ็เรื่อง,เร,องเรื่องการทํางานอะไรเงี้ยครับ,รบก็แทบจะเรียกว่าคุยกันทุกวันดีกว่าเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้มีคําสอนไหนที่แบบ ตราตรึงครับผมคุณแม่เป็นต้นแบบอะไรในการใช้ชีวิตท่แอะไรนะคุณแม่เป็นต้นแบบอะไรในการใช้ชีวิตเป็นต้นแบบที่ผมเป็นไม่ได้ดีกว่าครับคือคุณแม่เขาเป็นคนเฟรนลี่มากๆเนาะแล้วก็เหมือนกับเทคแคร์ทุกคนอื่นดีมากๆเลยอะไรเงี้ยมันเป็นเนเจอร์ที่ที่ตัวผมอะรู้เลยว่าไปไม่ถึงสักทีคนที่คนที่ใกล้เคียงหน่อยจะเป็นน้องสาวผมหรือหรือพี่สาวผมอะไรอย่างเงี้ยครับรายละเอียดต่างๆที่เวลาคุณแม่เขาแบบเตรียมของขวัญ ปีใหม่ให้พี่ๆี่สื่อข่ายทุกคนก็ก็น่าจะาน,าน่าจะเป็นหลักถ่ายชั้นดีแล้วคนนุณแม่ผมแบบเขา mm. เขา,าลงรายละเอียด <pir> มากมากอ่กีรัอกจาวรกอาชางนคุณม่ีเองรักษาี้ยัไบ้างต้องมีอะไรกับมันบา <im mon> งอยู่ตรงนี้เนะออจร ieve, ิงๆผมว่าน่าจะเป็นผมจร ieve, ิงๆผมไม่รู้หรอกว่าในในภาพ อาชีพนี้ของคุณแม่เป็นยังไงแต่ว่าผมผมรู้สึกว่าแต่เรารู้สึกดีใจทุกครังแล้วกันที่ที่เหมือนกับเวลาเพื่อนเคุณแม่เขาเขาพูดถึงเราแล้วโอเคแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นในในตาคุณแม่ว่าแบบเออเขาเขารู้สึกภูมิใจหรือว่าดีใจอะไรอย่างเงี้ยครับ <c oughs> ก,ก็ก็คิดว่าคิดว่าถูกต้องนะหมายถึงว่าคิดว่าสิ่งที่เราทำมัน ต้องประมาณหนึ่งกันครับครับคครับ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 อ๋อครับก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามแล้วก็สปอร์ตผมแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับผมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับผมแล้วก็ก็แน่แหละไม่ไม่มีอะไรมากครับก็ขอบคุณครับแล้วก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนไปเรื่อยๆครับ มีอะไรอยากจะบอกคุณแม่บ้างเดี๋ยวเก็บไว้พรุ่งนี้ทีดเดียวแล้วกันครับใช่ใช่ใช่ใชแต่มีเรื่องในใจที่อยากแบบไปบอกแม่ก็มีมีมีอยู่ยแล้วครับโอเคครับขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากมากครับได้ๆครับ